ไม่ได้อยากให้ข้อเข่าเสื่อมไม่ควรทำอะไรกับข้อเข่า
จริงๆมันจะรวมๆกันระหว่างตัวของข้อสะโพกกับข้อเข่าเพราะว่ามันเป็นข้อที่รับน้ำหนัก
โพกกับข้อเข่า อ๋อฮะของร่างกายนี้
ครับ
ค่ะ ถ้าเราไม่อยากให้เข่าและสะโพกเสื่อมเราไม่ควรทำอะไรกับตัวเอง
ยกของหนัก
ยกของหนัก
คำว่าหนักผมอาจจะ แตกต่างกันในแต่ละคนครับแต่สำหรับผมก็คือ อย่างเช่นโห ไปยกของแบบ10-20 กิโลนี้
เกินกำลังไป
หนักเกินไป
คำว่ายกของหนักเนี่ยเราเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวเนี่ยจริงๆแล้วมนุษย์ควรจะยกของได้เต็มที่เท่าไหร่
อันนี้ไม่ได้
ไม่ specific
ครับ
ไม่เฉพาะเจาะจง
ครับ
แล้วอะไรที่บอกว่าเราหนักเกินกำลังไม่ไหวฝืน
การอย่างเช่นการ ไป ยกกระสอบข้าวยกของเข้าบ้านแบบทำครัว อะไรนั่นโน่นนี่อย่างเงี้ยครับพวกนี้สำหรับผมคือ ก็ถ้าทำซ้ำๆก็ถือว่า หนัก
ยกของหนักแล้วมีความถี่คือเป็นประจำด้วย
ครับ
ก็มีผล
ครับ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นยกของหนักยกครั้งเดียวไม่ทำให้เสื่อม
ครับ
แต่ถ้ายกหนักและยกประจำ
ครับ
อันนี้มีโอกาสทำให้ข้อเข่าข้อสะโพกเสื่อมมีไหมคะ?